สวัสดีค่ะ โหแบบ ชอบกินกันไหมคะ อันนี้ของจริงนะคะเนี่ย ดูลูกนี้สิคะ มันมีแบบ ตะปุ่มตะป่ำมันก็กินได้นะคะ ฟักทองค่ะ เพิ่งผ่านเทศกาลฮาโลวีนไปแล้วก็ Thanksgiving Day เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2024 นะคะ ที่อเมริกานะคะ ก็มีการฉลองขอบคุณพระเจ้านะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยว ไร่เป็นเทศกาลที่ Family นะคะ ครอบครัวมาฉลองร่วมกันนะคะ ที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ อันนี้ค่ะ ฟักทองนะคะบำรุงสายตามากๆเลย เพราะว่ามีวิตามิน A ค่ะ วิตามิน A มีเบต้าแคโรทีนอยู่ในตัวฟักทองนะคะ ช่วยด้านจอประสาทตานะคะ แล้วก็มีลูทีนซินแซนตินนะคะ ช่วยป้องกันแสง UV ด้วยนะคะเพราะป้องกันแสงสีฟ้าเนี่ยถ้าเรากินตัวเจ้าตัวนี้เข้าไปนะคะ ก็จะช่วยมีลูทีนซินแซนติน แล้วก็ยังมีกลุ่มวิตามิน C นะคะ แล้วก็มีวิตามิน E นะคะ ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกตัวหนึ่งเช่นกันนะคะ มีตัวสุดท้ายมีสังกะสีค่ะ แล้วก็มีโพแทสเซียมด้วยนิดนึงนะคะ ก็ทานกันเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้ดวงตาของเราสดใสค่ะ